เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการเกมอย่างว่า EP ที่ 63 กันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า EP นี้ก็ยังเป็นเกมแนวแบบว่าที่หลายๆคนเนี่ยยังขอกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแบบว่าคือขอกันมาบ่อยมากๆเนาะซึ่งผมก็พยายามหาให้นะครับจนได้เจอเนาะแบบคือที่จริงมันเจอเยอะแหละแต่ว่าผมต้องคัดก่อนไงให้มันแบบว่าให้มันตรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแนวนี้ก็เป็นแนวครอบครัวนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยขอมาเยอะเนาะแล้วก็เป็นแนวแบบดีเลยจ๋ามากเลยเดี๋ยวผมจะมาเล่ามารีวิวให้ฟังนะว่าอะไรมันเป็นอะไรบ้างแบบเล็กๆน้อยๆเนาะก็เดี๋ยวจะพูดกันให้ฟังนะครับก็สำหรับคนที่ดูรีวิวกันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วอยากจะเล่นเนี่ยก็ลิงก์จะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับก็ไปโหลดกันได้ตรงนั้นเนาะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเกมในEP นี้จะมีชื่อว่า The Guardian นะครับก็เป็นเกมแนวครอบครัวเลยแล้วก็แบบคือแบบมาทางนี้แบบจ๋าๆเลยเขาคิดว่าออกไหม <laughs> คือแบบว่าแต่ผมจะไม่แบบลงรายละเอียดลึกมากนะคือมันบางทีมันพูดแบบเชิงลึกไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ขอพูดแบบแนวนี้แล้วกันเนาะก็ในส่วนของคะแนนเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้10เลยเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วที่สำคัญเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะคือต้องใช้ว่าค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยแหละนะครับมีถึง9 chapter ด้วยกันนะซึ่งแบบ ผมยังเล่นไม่ถึง chapter ไหนเลยนะซึ่งมันยาวมากๆเลยก็สรุปมาให้ได้แบบจับใจความได้ประมาณนี้เนาะก็เป็นแนวครอบครัวแล้วก็เนื้อเรื่องแบบยาวมากแล้วก็ตื่นเต้นแบบสุดๆเลยผมเชื่อว่าทุกคนที่แบบชอบแนวนี้แล้วเข้าไปเล่นเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนซึ่งเกมเนี้ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับก็อยากจะบอกคุณผู้ชมแบบแบบยังไงดีอะเข้าไปเล่นเลยอะไรอะไรแบบนี้แล้วกันเนาะ <laughs> สนุกแน่นอนนะครับก็ต่อมาคือเรื่องภาพเนาะภาพเนี่ยผมให้9นะครับคือภาพเนี่ยสวยมากเลยแล้วก็ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักด้วยนะครับแต่อาจจะไม่แบบถึงขั้นแบบน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ที่จริงก็น่ารักมากอยู่แหละนะครับสรุปว่ามันมากหรือไม่มากวะเนี่ย <laughs> นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยรายละเอียด detail ของเขานะเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับในส่วนของภาพเนี่ยผมก็แบบคือโอเคชอบเลยเห็นแล้วแบบชอบเลย love love เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะในส่วนเรื่องภาพผมจะไปแบบไวๆนะครับในส่วนเรื่องเสียงก็ให้ไปที่5แล้วกันนะครับคือเสียงเนี่ยองค์ประกอบโดยรวมโดยแบบต่างๆนะครับทั้งหมดของเกมเนี่ยถือว่าดีนะดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะแบบว่าทำออกมาได้ไม่ดีมากเท่าไหร่นะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงอย่างว่าเนาะแต่ว่าให้ไปที่5คะแนนเนี่ยเพราะว่าเสียงประกอบเขาก็ทำออกมาได้ดีพอใช้ได้เลยเนาะต่อมาด้าน gameplay ครับด้าน gameplay เนี่ยต้องบอกว่าผมให้ไปที่3นะคือด้าน gameplay เนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับ <laughs> คือแบบเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายมากแต่ว่า3ที่ผมให้เนี่ยเพราะว่าคำตอบที่มันมีผลต่อเนื้อเรื่องนะครับแต่มันไม่ได้เล่นยากนะโดยที่ว่าตัวคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยเขาจะเป็นทำคำตอบสีเขียวเอาไว้ให้ทำให้เล่นง่ายเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ต้องเลือกตามแบบนั้นก็ได้นะซึ่งมันก็ จะส่งผลกับในเรื่องไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า choice ในสีเขียวที่เขามี ทำเป็นสีเขียวให้ในส่วนของคำตอบเนี่ยก็คือเป็นคำตอบที่เจอในฉากที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็แนะนำว่าให้กดตามเขาไปดีกว่านะครับในส่วนของฉากสีเขียวเนาะก็ในส่วนเกมนี้เนี่ยผมให้ไปที่ 9 เลยนะครับ9ถึง 9.5 เลยแล้วกันนะครับก็มันได้แบบนี้จริงๆนะในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมชอบมากๆเลยเนื้อเรื่องกับภาพนี่คือแบบเซนเขาเรียกว่า match กันมากอ่ะทำออกมาได้ match กันมากก็ถือว่าดีสุดเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูเนาะเห็นหลายคนขอกันมาเยอะใช่ไหมล่ะ <laughs> นะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ EP ที่ 63 นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอ กันใหม่ใน EP ที่ 64 นะว่าจะเป็นเกมอะไรต่อสำหรับวันนี้ก็ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy เลยครับ